อีกหนึ่งบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับยังคงพูดถึงการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยมองว่าสำเร็จรุ่ล่วงไปกว่า 89% จึงเป็นข้อพิสูจน์ได้นะครับว่าไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างที่กกต.บางคนนั้นได้มีความพยายามที่จะกล่าวอ้างถึงซึ่งก็ถือว่าเป็นความพยายามที่เลื่อนวันเลือกตั้งออกไปและก็เป็นความคิดที่ผิดอย่างสิ้นเชิงติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียวโดยแม่ลูกจันทร์ เรื่อง 89% การเลือกตั้งไม่ใช่ทั้งหมดของประชาธิปไตย แต่การเลือกตั้งเป็นทางเดียวที่พิสูจน์ว่าทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน และการเลือกตั้งคือทางเดียวที่ตัดสินปัญหาขัดแย้งอย่างสันติวิธี สรุปผลการเลือกตั้งมหาวิบาก 2 กุมภาพันธ์ 77 จังหวัดทั่วประเทศ สามารถจัดการลงคะแนนสำเร็จได้ 68 จังหวัด แต่มีอีก 9 จังหวัดที่ไม่สามารถจัดเลือกตั้งได้ตามกำหนด ขยายความให้ชัดอีกหน่อย ประเทศไทยมีเขตเลือกตั้งทั้งหมด 375 เขต เลือกตั้งสำเร็จเรียบร้อย 306 เขต ยังต้องจัดเลือกตั้งใหม่อีก 69 เขต แยกเป็น 37 เขตต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด อีก 32 เขตต้องจัดเลือกตั้งใหม่เฉพาะบางส่วน ประธานกกต.ศุภชัยสมเจริญ สรุปภาพรวมการเลือกตั้งทั่วประเทศทั้ง 93,952 หน่วย จัดเลือกตั้งได้เสร็จสมบูรณ์ 84,813 หน่วย ถือว่าการเลือกตั้งสำเร็จไปแล้วกว่า 89% โดยเฉพาะภาคเหนือทั้ง 66 เขต และภาคอีสานทั้ง 126 เขต การเลือกตั้งราบรื่นเปิดหน่วยเลือกตั้งได้ทั้งหมด ภาคกลางมี 94 เขตเลือกตั้ง มีปัญหา 4 เขต คือเพชรบุรี 1 เขต ระยอง 3 เขต เพราะกรรมการหน่วยเลือกตั้งลาออก แม่ลูกจันทร์คาดไม่ถึงว่ากรุงเทพซึ่งมีเขตเลือกตั้ง แม่ลูกจันทร์คาดไม่ถึงว่ากรุงเทพซึ่งมีเขตเลือกตั้ง 33 เขต สามารถจัดเลือกตั้งสำเร็จถึง 28 เขต เหลืออีก 5 เขตต้องจัดเลือกตั้งใหม่บางส่วน ได้แก่ เขตบางกะปิ เขตบึงกุ่ม เขตหลักสี่ เขตราชเทวี และเขตดินแดง สรุปว่ากรุงเทพเลือกตั้งได้แล้วเกิน 90% ผ่าทางตันสำเร็จไปแล้วค่อนซอย แม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่าการเลือกตั้งใหญ่ท่ามกลางกระแสต่อต้านการเลือกตั้งหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ส่งผลให้จำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าถ้ากกต.ไม่มัวเสียเวลาคิดแต่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป แต่เอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเทเตรียมการเลือกตั้งให้เต็มที่ เชื่อว่ากกต.สามารถจัดการเลือกตั้งได้ดีกว่านี้ และจะมีปัญหาน้อยกว่านี้อย่างแน่นอน เช่น ถ้ากกต.เพิ่มความพยายามให้โอกาสผู้สมัครเลือกตั้งสามารถยื่นใบสมัครอย่างเต็มที่ ปัญหาเขตเลือกตั้งในภาคใต้ที่ไม่มีผู้สมัครแม้แต่คนเดียวก็จะไม่เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้นก็จะไม่มากถึง 28 เขต กรณีที่มีมวลชนไปปิดล้อมที่ทำการไปรษณีย์ ถ้ากกต.รีบสั่งพิมพ์บัตรเลือกตั้งทดแทน ก็จะกระจายบัตรเลือกตั้งได้ทันเวลา ถ้ากกต.เตรียมจัดกรรมการเลือกตั้งสำรองเพื่อป้องกันปัญหากรรมการประจำหน่วยเบี้ยวลาออกกลางคัน ประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ไม่ถูกปล้นสิทธิ์ไปฟรีๆ สรุปว่าถ้ากกต.ตั้งใจมุ่งมั่นเตรียมจัดการเลือกตั้งให้พร้อมกว่านี้ ก็จะไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณจัดเลือกตั้งใหม่อีกก้อนโต อย่างไรก็ตามหลังการเลือกตั้งใหญ่ผ่านไป ก็ได้ข้อพิสูจน์ว่าการเลือกตั้งทั่วประเทศไม่เกิดเหตุร้ายแรงแต่อย่างใด ไม่มีมวลชนสองกลุ่มปะทะกันบาดเจ็บล้มตายอย่างที่กกต.บางคนพยายามใช้หนังโฆษณา ไม่มีการฉีกบัตรเลือกตั้งเป็นหมื่นใบเป็นแสนใบอย่างที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรจินตนาการ นี่คือใบเสร็จยืนยันว่าการพยายามของกกต.จะเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปอีก 120 วัน หรือ 180 วัน เป็นความคิดที่ผิดอย่างสิ้นเชิง